สวัสดีค่ะค่ะพบกับผอ.น้อยผอ.กองสวัสดิการสังคม สังกัดเทศบาลตำบลบ้านด่านอำเภอบ้านด่านจังหวัดบุรีรัมย์ค่ะวันนี้ผอ.น้อยมีเรื่องที่จะมาประชาสัมพันธ์ในเรื่องของเอ่อเบี้ยยังชีพผู้สูงอายุ เบี้ยยังชีพผู้สูงอายุเดือนกรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เงินจะเข้าบัญชีในวันไหนวันที่เท่าไหร่ไปฟังกันให้ชัดๆกันเลยนะคะสำหรับเบี้ยยังชีพผู้สูงอายุ โดยปกติแล้วกรมบัญชีกลางจะโอนเงินให้กับผู้สูงอายุโอนเงินให้กับผู้มีสิทธิ์ เงินจะเข้าบัญชีภายในวันที่ สิบ ของทุกเดือน หากวันที่ สิบ ตรงกับวันหยุดราชการหรือวันหยุดนักขัตฤกษ์กรมบัญชีกลางจะโอนก่อนวันหยุดนั้นๆ มาดูเดือนกรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ซึ่งวันที่ สิบ ตรงกับวันพฤหัสบดีนะคะ สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ค่ะ ซึ่งตรงกับวันหยุดราชการก็คือวันอาสาฬหบูชา เพราะฉะนั้นกรมบัญชีกลางจะโอนเงินให้กับผู้สูงอายุ เงินจะเข้าบัญชีของท่านในวันพุธที่ เก้า กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นะคะ ตามช่วงขั้นบันไดเหมือนเดิมค่ะ ช่วงอายุ หกสิบถึงหกสิบเก้า ปี รับเบี้ยยังชีพผู้สูงอายุ หกร้อย บาท ช่วงอายุ เจ็ดสิบถึงเจ็ดสิบเก้า ปี รับเบี้ยยังชีพผู้สูงอายุ เจ็ดร้อย บาท ช่วงอายุ แปดสิบถึงแปดสิบเก้า ปี รับเบี้ยยังชีพผู้สูงอายุ แปดร้อย บาท และอายุ เก้าสิบ ปีขึ้นไป รับเบี้ยยังชีพผู้สูงอายุอยู่ที่ หนึ่งพัน บาทนะคะ ค่ะ ก็มีหลายๆท่านสอบถามกันเข้ามาว่า เอ๊ะ เดือนกรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เงินจะเข้าบัญชีของผู้สูงอายุเข้าในวันไหนนะคะ ค่ะ ก็เงินจะเข้าบัญชีในวันพุธที่ เก้า กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด กันนะคะ ค่ะ ก็คงจะชัดเจนสำหรับท่านที่สอบถามผอ.น้อยเข้ามา ค่ะ เบี้ยยังชีพคนพิการก็เช่นเดียวกันนะคะ คนพิการก็เช่นเดียวกัน เด็กแรกเกิดก็เช่นเดียวกัน คนพิการนี้อายุต่ำกว่า สิบแปด ปี รับเบี้ยยังชีพความพิการอยู่ที่ หนึ่งพัน บาท อายุ สิบแปด ปีขึ้นไปรับเบี้ยยังชีพความพิการอยู่ที่ แปดร้อย บาทนะคะ เด็กแรกเกิดค่ะ เด็กแรกเกิดค่ะ ก็แรกเกิดจนถึง หก ปี หก ขวบนะคะ ยังอยู่ที่ หกร้อย บาทค่ะ ก็คงจะชัดเจนค่ะ สำหรับหลายๆท่านที่สอบถามผอ.น้อยเข้ามาค่ะ หรือท่านใดที่จะสอบถามผอ.น้อยเพิ่มเติม ไม่ว่าจะเป็นการขึ้นทะเบียนลงทะเบียนผู้สูงอายุ ไม่ว่าจะเป็นการลงทะเบียนผู้สูงอายุลงไปแล้วจะเริ่มได้รับเบี้ยยังชีพผู้สูงอายุ เอ่อ ตั้งแต่เดือนไหนปีพศไหนเป็นต้นไป ไม่ว่าจะเป็นการย้ายภูมิลำเนา ย้ายภูมิลำเนาอย่างไรสิทธิ์จะได้รับต่อเนื่องจากที่เดิมแล้วมาที่แห่งใหม่ ใต้คอมเมนต์ส่งคำถามมาได้เลยทุกคำถามที่ส่งมาผอ.น้อยเองตอบทุกคำถาม ไม่มีคำถามไหนที่ค้างตอบ อย่าลืมกดติดตามผอ.น้อย ชาแนล ท่านจะไม่พลาดข้อมูลข่าวสารสิทธิประโยชน์ต่างๆกันนะคะ ค่ะสำหรับในคลิปนี้ผอ.น้อยต้องกราบลาไปก่อน พบกันในคลิปหน้าสวัสดีค่ะ